ให้พีพีพูดถึงมองกินดูว่าเป็นถ้าเป็นศิลปินเนี่ยเป็นศิลปินแบบสไตล์ไหน
ร้องน้อยพูดเยอะ
แล้ว
แม่ร้องน้อยพูดเยอะกล้าพูด
ก็ชอบบางเพลงไม่ชอบบางเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อยากรู้
ชอบเพลงแต่ไม่ชอบศิลปินอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ชอบเพลงไหนไม่ชอบเพลงไหน
เกือบทุกเพลงเกือบทุกเพลง
ถามว่าชอบดีกว่าเหรอเหลือน้อยกว่าเหรอ
แล้วกินอ่ะมองพีไง
เป็นศิลปินแบบติดโป๊ไง
อ่า
ติดแบบติดโชว์เอวโชว์ไหล่จะต้องแบบใส่ตูดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทางกินล่ะเรามีอะไรจะบัฟเรื่องโชว์เดี่ยวของเราบ้างไหม
ก็ใส่เต็มอ่ะ
พี่ว่าน่าเบื่อ
เฮ้ย
ก็ต้องมาแบบเดิมๆแบบพี่เดินแบบเก๊กๆอย่างเงี้ย
อ่
อยาก
เบื่อ
า
รู้
แล้วไง
เวลาเขาเดินเก๊กๆเขาจะยังไง
ครับพี่ครับพี่ อย่างเงี้ย เขาก็ทำอย่างเงี้ย
เออ
ในบทต่างๆเนี่ยเขาจะให้หนูชนะไงเพราะเขารู้ว่าชีวิตจริงเนี่ยหนูแพ้ตลอด
อ่า อ่า
แล้วคือหนูยอมเขาตลอด
แต่ว่าเราไม่ค่อยชอบมีเรื่องกับใคร
แต่ถ้าเขาด่ามาเรา
สวนสิคะ
น้ำตามาทุกอันรอบนี้จะมาไหม
อะไรนะ
โนโนเลิกแล้วร้องไห้
เลิกแล้วเลิกเลย
เลิกแล้ว
โตแล้วพี่
เธอ digital footprint นะ
ถ้าเกิดใครร้องก่อนเป็นไง
ปรับ3 ล้าน
ไม่ต้องหรอกมั้งเรื่องเงินอ่ะ
ถ้าเดาว่าใครจะร้องก่อน
อ่ะ
ไอพีทุกรอบแหละ
แหม
แหม
เราแก้ตัวไปได้เรื่อยๆเหมือนกันนะจริงๆแล้ว
ไม่อยากร้องเพลงไงร้องไห้ดีกว่า
ใช่
เชิญชวนหน่อยเชิญชวน
คอนเสิร์ต
เชิญ
หน่อย
อ่ะพี
ชวนอ่ะ
อ้าว
เป่ายิ
เป่ายิง
งฉุบ
อะไรนะเนี่ยเขาโกงผมตลอดเลยนะ
อ่ะกูฝากให้แล้วกันนะ
กันแค่ปากอ่ะ
The Concert